เอาอีกแล้วพี่ต้อมเอ๋ยใจเย็นครับจัดช็อตเด็ดให้อีกแล้ว เออ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับ ช่อง YouTube เบคดัมซิ่งครับผม <laughs> เสียดายอีกแล้ว โอ้ จ่าชูต้องเดินมาช่วยชีวิตพี่ต้อมแล้ว ให้ตายสิพี่น้อง <laughs> เอองานนี้ครับ เอา ดันดัก รอดไหม โอ้เสียดายอีกแล้วเสียดายเสียดาย นี่ครับเป็นดินทรายครับถ้าติดนี่ห้ามดิ้นนะครับ นี่ดู เออ ถ้าติดนี่ดิ้นไม่ได้ครับดินทรายแบบนี้ครับ เสี่ยงกับเผาขาดนะพี่น้องนะ ผมกำลังจับกล้องพอดีเลยเมื่อกี้ จานชูต้องไปช่วยชีวิตครับ อยู่อ่ะ เมื่อกี้อ่ะ โอ้ย จานชูฝั่งนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับสโลปแบบนี้เลยครับ มีสิทธิ์พังน้อยกว่า ถ้าชันชันนี่ถ้าน้ำซึมนี่เรียบร้อยครับ มาแล้วครับไล่สังกัดสีแดงจึงครึ่งครับอ้าวจะเอาทางไหน <laughs> จะเอาทางไหนอ้าม ให้เลือกให้เลือก พี่ต้อมก็ติดอยู่ตรงนั้นครับเมื่อกี้ครับ มันเป็นฝุ่นแล้วครับนี่ มาแล้วตามมาด้วยเสียบอยครับ รอจานชูเกาก่อน ไปแล้วเอาเส้นทางนี้ครับ ให้เลือกเอาเลย เสียดากไหม ไม่ถึงครับงานนี้ครับ โอ้ถอยไม่ถึงแล้วครับ เอาเปลี่ยนเส้นทางครับ ไร้สังกัดสีแดงจึงครึ่งครับ มาดูว่าไร้สังกัดสีแดงจึงครึ่งนี่จะเสียดากไหม พี่ต้อมเสียดากไปแล้วครับเมื่อกี้ ไป จะเสียดากไหม เอาเปลี่ยนเส้นทางใหม่ครับ ไปได้ไหมโอ้ไปได้เว้ย ไปได้ครับไปได้ครับ อาร์มน้อยซอยยิกยิก ตามมาด้วยน้องมะนาวครับ ตามมาติดติดกันเลย เสียบคันนี้ติดยากครับ ส่วนน้อยครับที่จะติดนะ <laughs> ส่วนน้อยครับ ไป คันนี้ไม่เคยติดครับ จะไปเส้นทางไหน กูเหยียบแล้วเฮ้ย คนไหม โอ้ไม่เอาเขาไม่อยู่จริงครับโอ้ ไปได้สบายเลยว่ะ ไปได้สบายๆครับน้องมะนาวครับไปเส้นเดียวไปเส้นเดียวกับอ่าพี่ต้อมหมอความครับ หรือว่าต้อมเอ่ยใจเย็นครับผม ตามมาด้วยหมอตาลครับกำลังมาครับผม โอ้ตรงนี้ก็จะสุดแล้วครับขอบ อือเกะกะ มาแล้วครับหมอตาลครับ มาดูว่า พี่หมอตาลนี่จะมาทางเส้นไหนครับ รอจานชูครับกำลังเกา โอ้ ครับเต็มแล้วจะรอดไหม เหยียบแล้วครับ โอ้รอดอยู่ รอดอยู่ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ